อันนี้คือบ่อที่หนึ่งบาทใช่ไหมคะ
อ่าอ่าเนี่ย
ปลาใหญ่และตลาดเจ้าทัก
อ่าตลาดเจ้าทัก
ค่ะ
ตลาดเจ้าทักที่จะไปไปเยอะหน่อยก็ปลานี่จะส่งไป
อืม
อ่านนท์
นนท์
จังหวัดนนท์
อ๋อ ไหนคะ ขอดูหน้าตา
เดี๋ยวดูหน้าตานะ
ปลาบ่อตลาดเจ้าทักหน่อย
อ่า
โอ้ อ๋อ
เนี่ยตลาดเจ้าทักก็จะใช้ปลาเบอร์นี้
เขาก็ ปลาเบอร์นี้
อ่าตลาดเจ้าทักแล้วก็มันมีอีกตลาดหนึ่งคือตลาดเขาเรียกปลาปลาเหยื่อ
ปลาเหยื่อ
ไปเกี่ยวเบ็ดนักล่อปลาเนี่ยเขาจะรู้
อ๋อใช้ตัวใหญ่ขนาดนี้เหรอคะ
นะ อ่านักล่อปลาเนี่ยเขาจะรู้
อืม
เนี่ย นักล่อปลาเนี่ยเขาจะเอาปลาปลาหมอไทยเนี่ยนะมันเป็นปลาที่ทะลุเฟือยง่าย
ค่ะ
เพราะว่าปลาปลาช่อนเนี่ยมันไปล่อปลาช่อนปลาชะโด
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
มันหย่อนแล้วมันจะวิ่งทะลุเฟือย
อ๋อ
พอทะลุเฟือยเจอปลาใหญ่ปั๊บ เนี่ยเขาก็จะเกี่ยวข้าง
เกี่ยวข้างใช่ไหมคะ
เออแล้วก็เกี่ยวกันกันกันเวลาดึงขึ้นจิกหาง
อืมเขามีเทคนิคเกี่ยวของเขา
เออเขามีเทคนิคเกี่ยวข้างแล้วก็เหน็บอย่างนี้เวลาลงไปในเฟือยก็จริงแต่เวลาดึงขึ้นจะหย่อนไปอีกเฟือยเนี่ย มันไม่หลุด
มันไม่หลุด อ
อ่ามันมีเทคนิคื
ม
อ่า
นอกจากจะเป็นปลาปล่อยแล้วก็จะเป็นปลาที่สำหรับไว้เหยื่อไปล่อปลาใหญ่อีกทีนึง
ก็จะใช้เบอร์นี้ ไปล่อปลาใหญ่ทีอ่า แล้วก็ปลาใหญ่ก็ต้องกินปลาเล็ก
ปลาเล็กอันนี้ก็ตัวละหนึ่งบาท
อ่า ตัวละหนึ่งบาทนะ
อืม อันนี้ก็เป็นพันเลยนะคะเนี่ย
อ่า อ่าในนี้ก็ประมาณสามร้อยตัว
อ๋อ สามร้อยตัว
เนี่ย
ตัวใหญ่อยู่นะคะ
ครับ
เดี๋ยวนี้ไปนายอะไรเห็นได้มาแต่ตัวเท่านี้ ไม่รู้นะคะว่าขายได้ตัวละบาท
อ่า <laughs> นะอันเนี้ยคือ พ่อแม่พันธุ์เราก็จะไปเลือกเอาในในในบ่อปลาสลิด ที่เขาเลี้ยงได้หนึ่งปี
อ๋อ ค่ะ
ปลาสลิดต้องเลี้ยงหนึ่งปีสิบสองเดือนหรือสิบสี่เดือนอ่าปีหรือปีเศษก็จะได้เอาที่สุดห้าตัวโลมา
ค่ะ อ๋อ ห้าตัวโลใช่ไหมคะอืม
ห้าตัวโลมาอ่า
อย่างปลาหมอที่เอามาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่กี่ตัวโลอะคะ
ก็ที่ห้าตัวโลหกตัวโลอ่าแล้วก็มาคักให้เหลือสิบกว่าตัวโล
ห้าตัวโลอ๋อ อ๋ออ๋อ สิบกว่าตัวโล
อ่าให้เขาผอมเปรียวยาว แข็งแรงที่จะขึ้นเขานี้ก็ได้
อ๋อ
<laughs> สั่งให้เขาขึ้นไปต้องไข่อย่างนี้ก็ได้
อ๋ออ๋อ
นั่นแหละ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ต้องใช้อย่างนั้น
อ
เออื
ม
ทีนี้ว่า เนี่ยมันเป็นบ่อเพาะแล้วก็บ่อมาสต็อกที่จะต้องออกตลาด
ค่ะ
อันนี้ก็ก่อนปีใหม่จะต้องออกหมดแล้ว
ค่ะ ก่อนปีใหม่ก็ไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้ว
ปี หลังปีใหม่นี่เขาไปเที่ยวหมดแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
ครับเขาจะต้องไปไปอยู่ในแม่น้ำในหน้าวัดหน้า
<chuckles>
ศาลาอะไรก็แล้วแต่เขาจะต้องไปหมดแล้ว
เขาจะต้องไปหมดแล้ว
อ่า
อืม แล้วอย่าง อย่าง อย่างปลา อย่าง โอเค อย่างปลาดุก ปลาสลิด ไอ้ปลานิล อย่างเงี้ยค่ะเรารู้อยู่แล้วว่ามีตลาด
อ่า อ่าอ่า
อย่างปลาหมอเนี่ยค่ะ ถ้าคนที่เขาจะคิดที่จะเลี้ยงจริง ๆ อะ ตลาดส่วนใหญ่เขา จะจำหน่ายจัดส่งกันที่ไหนยังไงอะคะ?
อ่า ครับ ครับเบอร์ที่นี่เมื่อสมัยก่อนนะก็สมัยนี้ก็ยังซื้ออยู่ก็มีห้องเย็นที่รับซื้อ
ค่ะ อืม
คือ ผมจำเบอร์ไม่ได้ผมจดไว้ยังลืมที่ไหนพอดีแกเปลี่ยนเบอร์ไปคือคุณเจืริญนะครับเขามีห้องเย็นแล้วก็จะส่งต่างประเทศ
อ ม ค่ะ
เขาจะส่งบังกลาเทศส่ง
โอ้
เอ่อประเทศเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ
ศรีลังกาเปล่าคะ?
ศรีลังกา
อืม
ประเทศประเทศแขกๆนั่นแหละ
ค่ะ เขาเอาไปทำอะไรคะประเทศพวกนี้
อ่า เขาเขาชอบกิน
เขาชอบกินปลาเล็ก ๆ เงี้ยเหรอคะ?
ครับเขาชอบกินปลาใหญ่ที่ที่ที่ห้าตัวโลถึงสิบเอ็ดสิบสองตัว
อ๋อ ๆ ๆหมายถึงปลาใหญ่ แต่เป็นปลาหมอไทย
อ่า เขานิยมกินอ่า
อื
เขาเรียกว่าอิสลาม
ม อิสลาม
อ่า
แสดงว่าตลาดปลาหมอไทยเนี่ย
ยังไม่ยัง
ยัง ยังโตได้อีกเยอะ
โตเยอะ
เพราะว่า
อ่าในบ้านเราก็ยังไม่เต็ม
ใช่
อ่าสาเหตุที่ยังไม่เต็มเนี่ยลูกพันธุ์แล้วก็คนเลี้ยงประสบการณ์ยังไม่ถึงพอ
คือ อืมทั้ง
อ่า
ๆ ที่มันเป็นปลาที่อยู่ในประเทศไทยมานานมากนะคะ
ถูกต้องอ่าถูกต้อง
แต่ว่าไม่ไม่มีใครที่จะมา
ตอนเนี้ย
ศึกษาเลี้ยงดู ผส ขยายพันธุ์เขา หรือเลี้ยงอย่างจริงจัง
เลี้ยงอย่างจริงจัง
อืม
นี้พอเรามาเริ่มเลี้ยงอย่างจริงจังแล้วเนี่ยเห็นไหมเอ่อต้นทุนการผลิตเนี่ยมันสูงขึ้นสูงขึ้นเหมือนกับคนปลูกทุกปลูกอ่ะปลูกผลไม้ทุกปลูกตอนนี้ต้นทุนมันสูงขึ้นที่
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ยาฆ่าแมลงปุ๋ยเคมี
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้นักเลี้ยงเหมือนกันลุงเนี่ยเลี้ยงมาตั้งแต่บอกอ่ะ
อ
ตั้งแต่พศเท่าไหืร่ที่บอกมา
มสองหมื่น กว่าวันใช่ไหมคะ?
สองมาจนนี้สองหมื่นกว่าวันแล้วเนี่ย
ค่ะ
ต้นทุนเนี่ยเรารู้แล้วมันอยู่ที่ไหน
อ๋อ
มันอยู่ที่อาหารสัตว์
ค่ะ
แล้วอาหารสัตว์เนี่ยเราต่อรองเขาไม่ได้เลย
อ๋อ
ลุงก็ถึงได้มีโรงสีไงต้นทุนการผลิตเนี่ยมันอยู่ที่เครื่องสีข้าวเลย
อ๋อ เพื่อที่ว่า
เป็นลำไปข้าวต้นทุนหลักๆมันอยู่ที่นั่น
อื ม ถ้าเราลดต้นทุนตรงนี้ได้ปุ๊บ
อ่า
เราก็จะประหยัดลงได้เยอะ
ไอโลละร้อยเหลือโลละแปดสิบเราก็อยู่ได้
อืม
ใช่
เพราะฉะนั้นเรียกว่า ถ้าคิดจะเลี้ยงปลาหมอแบบเนี้ย ปลาหมอไทยแล้วเนี่ย
อ่า อ่า
รวมกลุ่มกันทำดีกว่า
ดีกว่า
ใช่ไหมคะ ถ้าเลี้ยงเดี่ยว
อ่า
ๆ เนี่ย ต้นทุนแพงต้นทุนการ
อ่า
การเลี้ยงเนี่ยแพงใช่ไหมคะ
ต้องรวมกลุ่มกันทำนะและรวมกลุ่มกันทำเนี่ยมาศึกษาที่นี่
อา ค่ะ
ถ้ารวมกลุ่มแล้วไม่ได้ทำอะไรเนี่ยกอดคอกันเป็นกลุ่มไม่ได้ทำอะไร เขาก็ตายกันทั้งกลุ่ม
ก็ตายกันทั้งกลุ่มก็อย่ามากอดคอเลยใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราไม่กอดคอกันนะก็แยกไปตายกันทีละกลุ่มละกลุ่มแล้ว
อ๋อ
ถ้าไม่งั้นเราจะถูก
กอดคอมารวมตัวมา
แล้วก็ช่วยกันทำ
ช่วยกันทำเพราะว่าอย่าลืมว่าลุงเปียกเนี่ย สอนฟรี
อ่าสอนฟรี
สอนฟรีแต่คุณต้องลงทุนต้นทุนเวลามาเรียน
สมัครฟรี อ่า
แล้วไม่ใช่ว่ามาเรียนวันครึ่งวันจะรู้เรื่อง
อ่าอย่างน้อยสามวันสองคืน
ต้องต้องมากันต้องมากันเป็นคอร์สมากันเป็นสามวันสามคืนมากันเป็นอาทิตย์ว่างั้นเถอะใช่ไหมคะกว่าจะศึกษารู้เรื่องว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบยังไงใช่ไหมคะกว่าจะได้กิโลละร้อยยี่สิบมันก็ต้องลงทุนกันบ้างใช่ไหมคะ
เป็นคอร์ส อ่า ใช่ ใช่ถูกต้อง อ่า ลองลงทุนกันบ้างใช้เวลากันหน่อย
<chuckles> ใช้เวลากันหน่อย
อ่าใช้เวลากันหน่อย
อืมตัวละบาท
มี มีข้าวกินมีที่ให้พักแล้วก็มีอีกบ้านที่พักแล้วสบายบ้านหญ้า
บ้านย่า
อืม
อืมบ้านย่าเป็นยังไงคะ
บ้านหญ้าก็สนามหญ้าไงเอาเต็นท์มา
อ๋อเต็นท์มาอ๋อตายแล้ว
เออ มาบ้านหญ้า
<chuckles>
อ่าอ่าเนี่ยตรงเนี้ยลุงก็มาสต็อกเดี๋ยวก็จะสต็อกเต็มทุกบ่อช่วงที่ลูกปันขึ้นมานะ
อืม ค่ะ
ทีนี้ว่าเอ้าสมมุติเราเลี้ยงปลาเราดูน้ำไม่เป็นเลยวัดน้ำก็ไม่เป็นคิดจะเลี้ยง
ใช่ค่ะ
เออวัดก็ไม่เป็นว่าน้ำเนี่ยมีเคมีมาไหม
ไอ้บ่อดินเนี่ยยังยัง
เออดูเนี่ยเออน้ำอย่างเงี้ยเออมันก็ใช้ได้แต่มันมีเคมีไหมเราต้องใช้ปลาใหญ่เป็นดีกรีวัดน้ำแล้วดูดีกรีมาดีกรีวัดน้ำ
อ๋อ ดีดีดีค่ะ
เนี่ยด้านหลังเรานี่เนี่ย
เนี่ยเหรอคะ
เออ
อ
ปีนี้น้ำจะท่วมทำดีกรีไว้สูงไปหน่อย
ืม อ๋อ
เออนี่ด้านหลังนี่เลย
นี่เลย
นี่เลยดูเอามาดูหน่อยเร็ว จะถ่ายรูป
อ๋ออันนี้ก็
อ่าอาหารเขาแหละ
อ่ะ อันนี้คืออาหารเขาใช่ไหมคะ
อ่า
เราใช้เข้าวัดยังไงคะปลาใหญ่
อ่าจะเป็นปลาใหญ่ปลากลางปลาเล็กจะอยู่ในนี้
อ่า
เออเวลาน้ำจะเข้าเนี่ยถ้าน้ำข้างนอกมันเสียปลาในนี้จะลอยจะตายก่อน
อ๋อ
สละชีพก่อนเหมือนหน่วยทหารกล้าตาย
ส หน่วยทหารมีหน่วยกล้าตายอยู่ตรงนี้
มีหน่วยกล้าตายอยู่ตรงนี้
อ
เออื
ม
นั่งอะไรไอ้แล้วหน่วยกล้าตายเนี่ยอย่าอย่าเอาเขาไปขาย
อ๋อ
ปล่อยเขาไว้เงี้ยเขาเผชิญ
จะตัวเล็กตัวใหญ่ก็ปล่อยไว้ตรงเนี้ย
ปล่อยเขาไว้เงี้ย
อ
เอือเขาเขาได้มีลูกแล้วข้างหน้าเราล้อมให้มันติดแหล่งธรรมชาติ
ม อืม
มันจะได้ ออกลูกออกหลานไปเจริญเติบโตในธรรมชาติด้วย
เพราะว่าน้ำ เราอาศัยน้ำธรรมชาติ
อาศัยธรรมชาติแล้วก็
เพราะฉะนั้น
ต้องตอบ สนองธรรมชาติด้วย
เพราะฉะนั้นการที่เราจะเอาน้ำธรรมชาติมาใช้เราต้องรู้ว่า
ต้องดูนี่
ใช้ได้ใช้ดี
อ่า อ่า
โอเคไหม
ใช่
ไม่ใช่ว่ามีสารเคมี
ถูกต้อง
น้ำไม่มีออกซิเจนสูบใส่บ่อสูบใส่
อืม ใส่อ่างใส่ปูนใส่อะไรก็แล้วแต่
บ่อปลาสูบใส่บ่อ อนุบาลจบเลย
จบเลย
อื
เออเนี่ยต้องวิธีการวัด
ม ปลาอะไรใช้วัดได้ดีที่สุดคะ
เออปลาตะเพียนปลานิล
ปลาตะเพียนปลานิล
เออ
นานมาแล้ว
ในนี้มีทั้งนิลทั้งแรดทั้งสวายตะเพียน
ครบเลย
ครบ
รู้สึกจะมีปลาซิวแถมมาด้วย
อ่าปลาซิวปลาเข็ม นี่
คือตรงเนี้ยนี่นี่นี่ปลาเข็มใช่ไหมคะ
ปลาเข็มนะปลาซิวโดดแฟบๆนะ
คือตรงเนี้ยเป็นบ่อที่สามารถวัดน้ำได้เลย
วัดน้ำ
ว่าน้ำดีไม่ดีพร้อมที่จะเอาลงบ่ออนุบาลไหม
อ่า ใช่
ลงสระใหญ่ไหม
ใหญ่ไหมแล้วถ้า
อืม
ไม่ดีถึงกับตรงนี้ไม่ตายเราจะต้องจำเป็นเอาน้ำก็เอาน้ำขึ้นไปบำบัดก่อน
อ๋อ
ขึ้นไปบำบัดก่อน
เราก็สูบขึ้นไปปกติใช่ไหมคะ
อ่าแล้วทีนี้ก็สูบได้เต็มที่
อื
อ่า
ม
เนี่ยคือที่วัดน้ำ
อ๋อ ที่วัดน้ำ
ที่วัดน้ำเนี่ยตอนนี้ถ้าเอาไปขายเนี่ย ในเนี้ยหมื่นสองหมื่นบาทได้แน่ๆปลาเยอะในนี้ปลาเยอะ
ค่ะ อืมปลาเยอะใช่ไหมคะ
วันนี้เขา
เฉพาะที่วัดน้ำก็เป็นหมื่นแล้วที่อยู่ในนี้
อ่า ในเนี้ยอ่า
อืม
นี่ อ่า
โอ้ ปลาใหญ่เต็มเลย
คือไว้ดู
ไปดูน้ำ
ทีนี้เราก็ยกถอยหลังไปอีกนิดเราก็จะเห็นแม่พาปลาปลาหมอไทย เนี่ยแม่พันธุ์ปลาหมอไทยจะอยู่จะอยู่ในนี้
โอ้ท่าทางตัวใหญ่น่าดู
อ่า ตอนนี้ให้น้ำคลักๆคือให้เขา อะไรอ่ะให้เขาคุยกันสักนิดนึงเดี๋ยวพอหลุดหนาวแล้วก็จะไปให้ลูกให้หลานอะไรก็แล้วแต่
อืม อ๋อ สังเกตว่าน้ำของบ่อที่เป็นบ่อลุงเปียกทั้งหมด น้ำจะออกเขียวๆนะคะ
น้ำจะออกเขียวๆ
ใช่ โอ้เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย
ถ้าไม่ไม่เขียวเราก็ต้องกักให้มันเขียวให้ได้
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลาหมอเนี่ย
อ่า
กี่ตัวโลคะ
เอ่อถ้าเริ่มเอาเข้ามาก็อยู่ที่ห้าตัวโลหกตัวโล
ห้าตัวโลอ๋อ
แล้วก็มาคักให้เหลือแปดตัวหรือสิบตัวโลให้เขาผอมไข่สมบูรณ์ให้ให้
อืม ให้กระผอมก่อนไข่จะได้สมบูรณ์ใช่ไหมคะ
จะได้สมบูรณ์
อืม
ไม่งั้นไข่จะออกมาเป็นมันเยอะ
โอ้
อ่า แล้ว
คือผอมๆให้ให้ให้ไข่ดีกว่า
ปลดอ่าปลดไขมันออกให้หมด
อ
อ่าช่วงที่เรา
ื ม
เพาะเขาเนี่ย
ค่ะ
ไขมันจะได้ไม่ออกมาทำให้ไข่เสีย
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเขาเหลือแปดตัวโลและเราเทียบ
กะเอา
กะเอาใช่ไหมคะ
กะด้วยสายตาเอา
นั่นไง ต้องอาศัยความชำนาญ สองหมื่นวันอีกแล้ว
ใช่ เออต้องใช้กะเอาประสบการณ์เออ
<laughs>
ต้องใช้ประสบการณ์เลย
อืม
แล้วตอนนี้รู้สึกว่าลุงจะมีตัวเผือกอยู่ตัวหนึ่ง
เห็นแวบๆเมื่อกี้ค่ะ
เมื่อก่อน อ่ามีตัวเผือกเลยแล้วถ้าตัวเผือกเนี่ย แล้วเดี๋ยวถ้าเราเจออีกตัวแล้วก็เอาเผือกตัวเผือกมาผสมกัน
เราจะได้ปลาหมอไทยเผือก
เผือกไปลงตู้
อ๋อ ถ้าขนาด
ก็ถ้า ถ้าเรามีบุญพอนะอ่าเรามี
ค่ะ
อ่า มันเฮงพอมันจริงว่ามันเฮงพอเดี๋ยวมันก็จะได้เอง
มันเฮงพอเดี๋ยวเราก็จะได้ แล้วปลาหมอเนี่ยค่ะ ที่โต ที่ลุงเปี๊ยกเห็นใหญ่สุดๆเนี่ย
อ่า
กี่ขีดคะ
เอ่อสี่ตัวโล
โอ้
สี่ตัวโลก็ประมาณสองขีดครึ่ง
สองขีดครึ่ง
อ่า ก็ประมาณสี่ สี่นิ้วมือยาวประมาณนี้
โอ้ก็ประมาณอ่ะอ่ะถ้า
ปลาหมอเอ้ยเนี่ยเนี่ยประมาณนี้อ่า
ประมาณฝ่ามือเลยประมาณฝ่ามืออย่างเงี้ยโหตัวใหญ่นะคะ
ประมาณฝ่ามือเลยอ่า ตัวใหญ่มาก
โห
สวยมาก แล้วโลร้อยฝ่าตกตัวเท่าไหร่อ่ะ
โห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 แผงใช้ย่อยนะคะปลาหมอไทย
เออ อ่า
ถือว่าเป็นปลาที่น่าเลี้ยงอีกหนึ่งอย่างเลย
นี่ เออบ่อแม่พันธุ์มันก็จะมีอยู่สามบ่อ
ค่ะ
อ่าจะมีบ่อนี้แล้วก็เป็นบ่อเล็กแล้วก็เป็นบ่อดิน
ค่ะ อื
อ่าที่เราเข้ามาเห็นบ่อเล็กๆน่ะมันมีแม่พันธุ์อยู่ในนั้นด้วย
ม ค่ะ อ๋อที่เราเจอตรงกบตรงนั้นใช่ไหมคะอ
น่านะมันมีแม่พันธุ์อยู่ในืนั้นด้วยถ้ามีแค่นี้พอไหมไม่พอหรอก
ม ไม่พอค่ะ
ปีจะใช้สองสามร้อยโล
อ๋อ
แม่พันธุ์ตรงนี้
คือถ้าถ้าถ้าคัดขึ้นมาไว้บนเนี้ยคือเราเราจะให้เขามีลูกแล้ว
อ่า มีลูกแล้ว
เราก็คัดเขาขึ้นมาแต่ตัวตัวตัวไหนที่เหมือนเหมือนเราต้องมีไว้สลับเปลี่ยนเขาใช่ไหมคะ
อ่ามาควบคุมอาหารแล้ว ใช่ใช่
อ๋อถ้าสมมุติว่าเราจะเอาชุดเนี้ยออกไข่แล้วเราจะเอาไปปล่อย
อืม อ่า
เราก็ต้องเอาข้างบนนะมาเตรียมไว้ก่อนเพื่อเอามาใส่ในนี้เอาก็เอาอันนี้ลงไปข้างล่าง
มาเตรียมไว้ก่อน ถูกต้องเลยคือหมุนเวียน
หมุนเวียนอ
อ่า หมุนจืนรอบสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาไม่ไหวแล้วเราก็ปล่อยในแหล่งธรรมชาติไป
ม อ
ที่นี่จะพาไปปล่อยอยู่เคยได้ยินไหมผู้ใหญ่ศักดิ์อยู่ตำบลสองสลึงอำเภอแกลงนะผมจะเอาอ่า
ืม อำเภอแกลง อ๋อยังไม่เคยไปรู้จักเลยค่ะ
อ่าผมจะเอาไปปล่อยที่นั่นให้เขาไปื
อ ม
แพร่พันธุ์ตรงจุดนั้นมั่ง
อื
อ่า
มเขาก็อาจจะไปมีเพาะพันธุ์ในธรรมชาติก็ไม่ถึงกับกะขนาดว่า
อ่า
มีมีไม่ได้เลยแต่ว่าถ้าเราจะมาทำเป็นเพาะพันธุ์ขายก็ได้น้อย
ได้น้อย
ได้น้อยใช่ไหมคะ
อ่า คือเขาให้คุณเรามาพอแล้วอ่ะก็เอาเขาไปปล่อยสักทีหนึ่งไม่ใช่เจ้าทักนะ
อ่า อืม อันนี้ปล่อย
เออคือเอาไปปล่อยให้เขา
อืม
เออ
คืนสู่ธรรมชาติเอง
เออคืนสู่ธรรมชาติ
อืม
อันนั้นคืออีกตัวหนึ่งเนี่ยเนี่ยพ่อแม่
บึมมาก
ปีก็จะใช้ประมาณสองร้อยกิโล
สองร้อยกิโลใช่ไหมคะเวลาเวลาเราจะเพาะทีนะเราใช้เราใช้
อ่า อ่าถ้าบ่อนั้นก็ประมาณสามสิบคู่
สามสิบคู่
หกสิบตัว
อืม
หกสิบตัวถึงร้อยตัว
อ
แล้วแต่ลูกพันธุ์ที่จะเข้ามาเดือนนั้นมีออเดอร์สักประมาณเท่าไหร่ก็ต้องมองด้วยเพื่อนๆเขาน้ำจมน้ำแห้งแล้วยัง
ืม ถ้าสม อ๋อ
ถ้าเพื่อนน้ำแห้งแล้วเราก็เพาะเยอะ
ถ้าสมมติว่าเรามีบ่อ
เออ
หนึ่งบ่อบ่อเนี้ยกว้างสิบไร่เราต้องซื้อพันธุ์ปลาหมอเท่าไหร่คะ
อ่า อ่า เอ่อปลาหมอเนี่ยเลี้ยงบ่อใหญ่ๆ
ไม่ดี
ไม่ไม่ส่วนใหญ่จะทุนไปไม่ถึง
อ๋อ
น่าจะอยู่ที่บ่อละไร่สองไร่
บ่อละไร่สองไร่สักงานครึ่งงานอย่างนี้จะดีกว่าใช่ไหมคะ
อ่า ไร่ไร่ ใช่เพราะไร่หนึ่งมันใส่ประมาณสี่หมื่นสามหมื่นสี่หมื่นตัว
อ๋อ เลี้ยงบ่อเล็กดีกว่า
เลี้ยงบ่อเล็กต้นทุนจะไปรอดถ้าบ่อใหญ่มันต้องใส่ถึงเอ่อสิบสองสองแสน
สัก อ
สองแสนืกินตัวละห้าบาท
มมันเยอะไป
กินล้านหนึ่งเนี่ย โอ้โฮ เดี๋ยวก็เค
อืมไหนจะอาหารอีก
อา เดี๋ยวก็ ใช่ อาหารด้วยไง ตกล้านกว่าเงี้ย
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นถ้าคิดจะเลี้ยงปลาหมอไทยทำบ่อสักงานสองงานอย่างนี้ดีกว่าใช่ไหมคะ
มันก็ เอออา มันก็เป็นการว่าลงทุนไม่พอเพียง มันเป็นการ
อ๋อ
บ่อใหญ่มันเป็นลง
บ่อใหญ่มัน
ลงทุนคล้าย ๆ ว่า อืม
คือเอาง่ายๆ ถ้าคุณไม่ได้ทำการเลี้ยงปลาแบบเศรษฐกิจส่งออก
อา อืม
ต้องส่งออกไปต่างประเทศทีล็อตๆเป็น
อา
ตู้เทรลเลอร์ใหญ่ๆ
อาๆเป็นถัง
คุณไม่ได้มีทุนขนาดเป็นเงินเป็นสิบยี่สิบล้านเป็นร้อยล้านเป็นถุงเป็นถัง
ใช่ อา
เล็กๆดีกว่า
ต้องลงควรเล็ก ๆ
เนี่ยตอนนี้เท่าที่คุยกับลุงเปียกมาคือ ลุงเปียกจะเป็นคนที่แบบว่าไม่ทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง การทำเกษตรมันต้องเหมือนทำเกษตรผสมผสาน
ใช่ ต้องผสมผสานอา
ใช่ไหมคะไม่ใช่ว่าเราคิดจะเลี้ยงปลาเลี้ยงปลาอย่างเดียวบางบางทีมันไปไม่รอด
เออ ไม่ได้ ทำนานาอย่างเดียวก็ไม่รอด
เลี้ยงปลาเลี้ยงกบเลี้ยงไก่ปลูกผักปลูกหญ้า
ต้องทำหมดต้องไปด้วย
ไปด้วย คือเราต้องเอาให้ครอบคลุมใช่ไหมคะเหมือนแนวแนวพระราชดำรัสของในหลวงท่านก็บอกว่าทำอะไรอย่าทำอย่างใดอย่างหนึ่ง
ใช่ใช่ๆ ครับ อา
มันจะทำให้ไม่ไปไม่รอด
อา
ถึงจะไปรอดมันจะมีจุดที่ drop จุดที่ทำให้เราเหมือนแบบ คนเราบางทีมันมันมัน
อืม ก็ ก็จุดที่ว่าคุณได้อย่างเดียว
ใช่
เออ กว่าจะได้อีกทีก็อีก หก เดือนคุณก็กินตรงนั้นน่ะหมด
ใช่ ถ้า อย่างราคาซบเซาจบแล้ว
เออก็เลยจบเลย
ทุนจบแล้วแต่ถ้าอย่างเงี้ย
อา จบแล้ว
ราคาปลานิลจบ
อืมเดี๋ยวก็ไปปลาหมอ
ตก เรายังมีปลาหมออ่าปลาหมอไม่ดี
อา ไม่ดีเราก็ไปกบ
เรา เราก็ไปกบ
อากบไม่ดีเราก็ไปถ่าน
กบเรา
ไปน้ำส้ม
อ่า เรายังมีไก่อีก
เออไอ้พวกเออ ไปไก่ ผลสุดท้ายเราก็มีข้าวกิน ต้องไปที่โรงสีด้วย
เราก็ไปโรงสี เมื่อกี้ตอนแรกเราก็เจอโรงสีมาแล้ว
อา อา นั่นแหละแล้วมันจะ
ใช่ไหมคะเรียกว่าทำเกษตร
อาผสมผสานแบบพอเพียง
ผสมผสานแบบพอเพียง จะเพียงพอแล้วอยู่อย่างมีความสุขมากกว่า
อา แล้วมันมีความสุขมาก
ใช่ไหมคะแหมวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเราได้ความรู้มาเยอะมากครบถ้วนสำหรับเกษตรกรท่านใด หรือผู้ที่สนใจที่จะทำเกษตรแบบพอเพียงเพียงพอนะคะ สามารถติดต่อมาที่ลุงเปียกได้ลุงเปียกให้ที่อยู่นิดนึงค่ะ
อืมเออ เบอร์โทร กดมาได้เลยศูนย์
ค่ะ
แปด หก หนึ่ง เจ็ด แปด สอง สอง ศูนย์ เก้า
ค่ะ
อา
แหม
ได้สัก ยี่สิบสาม ชั่วโมง เว้นไว้ชั่วโมง
เอาไว้ทำอะไรคะเลี้ยงกบ
เออเอาไว้เลี้ยงกบ
<laughs> สำหรับวันนี้ค่ะ รายการเกษตรทำเงินนะคะ หมดเวลาลงแล้วค่ะ ยังไงต้องขอขอบคุณลุงเปียกมากค่ะที่ให้ความรู้ในวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
อา อา ขอบคุณ ขอบคุณทั้งทีมงาน โอ๊ย มา แหม จะหลงทางกันแย่ เดี๋ยวขากลับไม่หลงนะ
เป็นยังไงกันบ้าง สำหรับการทำการเกษตรแบบผสมผสานแบบพอเพียงอยู่แบบเพียงพอหนำใจอิ่มหนำสำราญหัวใจกันไปแล้วใช่ไหมคะวันนี้ค่ะรายการเกษตรทำเงินของเราค่ะหมดเวลาลงแล้วคุณผู้ชมท่านใดมีข้อแนะนำติชมหรืออยากจะสอบถามอะไรโทรไปได้ที่เบอร์ที่ข้างล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะตัวดิฉันและทีมงานต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายไปพายเรือเล่นแล้วนะคะ ซ้อมไว้เผื่อปีหน้าน้ำท่วม รอดไหมเนี่ย เออเหนื่อยใจ เออ ถ้าทางจะไม่รอด เออ